อาจมีบางครั้ง ที่เธอกำลังต้องท้อใจ บางสิ่งกัดกินหัวใจ คล้ายกำลังจะหลงทาง เหนื่อยมากใช่ไหม เห็นเธอมีแต่น้ำตา แต่อยากให้เธอ รู้ว่า ยังมีฉัน ยังมีฉัน
ผลงานช่วงนี้
ก็เดี๋ยวจะมีอัลบั้มใหม่ครับประมาณปีหน้าครับ
อืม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  ค่ะ แล้วก็ ฝากแนวคิดเกี่ยวกับเยาวชนที่ออกมาประท้วงช่วงนี้
อืม
guideline เบาๆก็ได้ตอบได้ไม่ได้แล้วแต่
ก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ แล้วก็เอ่อดูแลครอบครัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเลวร้ายขนาดไหน จะดีจะร้ายจำเอาไว้ว่ายังมีฉัน จะสุขจะทุกข์ฉันก็พร้อมจะฝ่าฟัน และข้ามมันไปด้วยกัน ตรงนี้จะมีฉันอยู่ข้างๆเธอ